ก็กลับสวัสดีชาวตะกร้าทุกท่านครับ ก็อยู่ผมนะครับ เอกนะ วันนี้ก็อัปเดตกรรมในส่วนของ skin ซานิสมาแล้วนะครับ skin ที่ทุกคนบอกว่าดองนะมาแล้วก็จับจ่ายให้สอยได้นะ แปดร้อยเก้าสิบ คูปองครับ ส่วนผม ผมไม่รู้ว่าขึ้นภาพได้หรือเปล่านะ แต่เมงูมิกับโนบาระใกล้มาแล้วนะครับ ก็พยายามประหยัดไว้นะ แล้วผมก็จะไปเก็บในส่วนของเอ่อสจวตด้วย ผมก็เลยเก็บงบประมาณไว้ซื้อสจวตนะครับ คร่าวๆมานี้กัน แล้วก็ในส่วนของเล่นเกมรับ skin พูดดอกไม้ฟรี อย่าลืมมากดดูในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแจกกรอบโปรไฟล์นะครับ Pattern Dressing หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ skin นี้เป็นในส่วนของ skin Astrid นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมก็จะแจกเป็นรูปแบบไหนเนาะ อืม แต่คิดว่ากิจกรรมน่าจะแจกไม่ไม่ยาก ทำกิจกรรมไม่ยากมาก ส่วนตัวมองว่างั้นนะ ในส่วนของอัปเดตกิจกรรมแล้วก็เป็นในส่วนของได้เวลาอัปเกรดนะครับ Food Monkey Wukong หรือ skin Evo นั่นเองนะครับ อืม แล้วก็ skin ที่เราจะรีวิวเดือนนี้เนี่ยเป็นในส่วนของ skin Sunflower หรือ Bonnie นั่นเองนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ ผมเป็น main mage ก็ จริงๆกับบอนนี่อ่ะผม ผมจะเป็น ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม แต่คนอื่นเนี่ยน่าจะเก็บ epic ก่อนใช่ป่ะ แต่ของผมมันจะเก็บ skin ระดับ limited ส้มก่อนของบอนนี่นะครับ ก่อนจะไปเก็บ epic เนาะ ไม่รู้เหมือนกันข้ามขั้นไปทั้งๆที่เราก็ชอบสีม่วงนะ ย้ำก่อนนะ ผมชอบผู้หญิงมากๆ ไม่ได้เป็นเกย์ อย่าเล่นมุกเกย์นะตีหยอกหยอกเล่นได้เล่นได้ขำๆมาเล่นได้ อืม เขาก็มาเนี้ยกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดถ้าเปิดตัวให้นาง เอ๊ะ ของนางให้ดูแล้วกัน สวยมาก
Say hello to my little friend. Hiya!
ก็เป็นท่าเปิดตัวคล้ายๆกับ เอ่อ เวอร์ชันร่าง default นะครับ ร่าง default ก็เป็นในส่วนของร่างนี้เนาะ ร่างที่มันไม่มีนี่นะครับ อันนี้ใครเนี่ย พันแจน บอบอ ไม่เล่นไม่เล่น ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่าสวยนะ ผมชอบตรงถุงมือมากนะครับ อืม ถุงมือสวย อืม ก็เข้ามาในกัน ก็เดี๋ยวดูในเกมมาเลยดีกว่านะครับ ในโกทูส่วนนี้รูป splash art ของนางนะครับ ไป เผื่อใครไม่รู้นะ รูปนี้ผมตั้งเป็นภาพปก Facebook ผมเลยนะ สวยมาก ไปกลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้เป็นในส่วนของ <laughs> บานี่ mid lane นะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม มีตัวเล็กมานะ ก็ผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเล่น combo คู่ผมนะครับ แต่ตอนนี้ผม spoil ให้นิดนึงก็แล้วกัน เขาเล่นดี
I hate those who prey on the weak.
อ่า ทุกคนจะเห็นอลิสเล่นไม่ค่อยดีใช่ไหม แต่รอบนี้เขาเล่นดี ผมกดมาคนเดียวนะ อืม และก็โหมดที่เราคุ้นเคยกัน โหมด <laughs> ห้าวิที่คุ้นเคยนะ เคิร์ดของจริง ผมแนะนำให้เล่นโหมดนี้นะ จะเจออะไรแปลกๆ แล้วก็สนุกสนานตลอดเวลานะครับ ก็ตอนนี้ก็ฝั่งตรงข้ามเป็น <laughs> อยากรู้ป่ะใครลง <laughs> ผมยังขำอยู่เลยอ่ะ คือเขาเอาดีซีดมานะครับ ในส่วนของเอ่อ เอาอีกนะ อืมก็ตอนนี้ผมก็จะยืนคู่กลางกับเอ่อในส่วนของ น้องตัวเล็กนะอลิสนะครับ ก็ตอนนี้ผมคิดว่ามันก็ชิลในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีช็อตที่ผมพลาดด้วย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหลังๆช่วงท้ายๆคลิปเลย อืมช่วงท้ายๆคลิปเลย อืมมีช็อตที่ผมพลาดด้วยอันนี้ก็คืออัดเสียงทับไปอีกรอบนะครับ เพื่อกันแบบ เออเขาขายของอะไรข้างนอกอ่ะเออ ก็เหมือนกับว่าเพื่อนจะเรียกเรานะเราก็เดินมาเช็คนะครับ
ถูกโจมตี
อืมผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนเรียกหรือเปล่า เราก็เดินเช็คนะ มีใครอยู่ในพุ่มไหมก็ปาเผื่อไว้ก่อนนะครับ ตัวมันเปิดป่าได้นะครับ นี่นะเขากดดีซีใส่ผมนะเห็นนะ เราไม่ต้อง flick นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อืม ถ้าเขามั่นใจปิดเราเดี๋ยวเราค่อย flick นะครับ แต่เขาแบบเขาเข้ากลางๆแบบไม่ได้เข้าเยอะขนาดนั้นนะ นี่เราก็พยายามเล่นไปนะครับ ผมอยากรู้ว่า roam เขาจะเข้าสุดไหมแต่เรากันบ้านได้นะตัวเรามันกันบ้านเก่ง
ป้อมเลนมังกรของเรา
ถ้า skill ไม่หมดมือก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับ ดูส่งบอนนี่เนาะ ใครเป็นบอนนี่ก็มาแนะนำผมได้นะผม เล่นขึ้นแค่โล่ม่วงอย่างเงี้ย นี่เราเดินอ้อมมานะครับ แล้วก็กลับกลางนะ อืมสิ่งสำคัญคือ patch ก่อนๆที่เขา buff มา สองถึงสาม patch เนี่ยผมจำไม่ผิดว่า wave กลางมันทำให้เดินเร็วขึ้นปะ อืม creep wave กลางมันจะไวขึ้นกว่าปกติปะ ที่พี่ดอยเขาบอกอ่ะอืมผมไม่แน่ใจนะ ก็ไปเช็คกันได้นะครับก็ในส่วนของ patch note เนาะ สำหรับใครอ่านก็ได้เปรียบนะครับหรือไปฟังจาก influ ที่เราชอบ เรื่องการอัปเดต patch เนาะอืมจะได้เปรียบนะครับ อืมพวกเขาเหล่านั้นจะทำคลิปสรุปแล้วก็ทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะอืมอันนี้ก็ล็อกไปนะครับ อันนี้คีล่ามาโดดใส่นะ เป็นในส่วนคีล่าเก็บคิวไปนะครับอืม ผมบอกแล้ว combo combo บอนนี่คู่คู่อลิสแต่ผมว่าโกง ผมว่าโกงเพราะว่า ulti อลิสกับคอม ulti ของบอนนี่มันกว้างครับ ulti อลิสมันจะทำการใบ้แล้วก็ลดเกาะเนาะส่วน ulti เราจะเป็นทำการดูดเข้ามากลางวง แล้ว slow ศัตรูหลังจากระยะสุดท้ายก็มันจะเป็นการบึ้มอ่ะก็คือ stun นะครับใครอยู่ในวงก็จะ stun เนาะแต่ถ้าเขาแบบมีการตีๆก็จะไม่ stun นะครับ โอเคนะครับ ข้อดีของบอนนี่มันประมาณนี้นะแต่อะไรก็ได้ไม่ใช่เจอฟาเรนอะบอนนี่เกลียด แต่ถ้าบอนนี่ได้จับก่อนก็คุ้มนะครับอันนี้ผมก็ล็อกเขาไปนะ เก็บ kill ไปในส่วนของคีล่าครับเก็บ kill ไปเนาะเบียดเลนนะ ประมาณนี้ ลัดเข้ามาเติมนะครับเราล็อกขาเขานะไม่รู้เพื่อนเล่นต่อไหมนะเราล็อกไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ ผมบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างชิลเพราะว่าเราเล่น combo นะครับ ใครบอก combo นี้ไม่ คุณอยากรู้ว่าผมเดินเข้าไปทำไม ผมอยากไปเก็บเลือดข้างหลังโอ้ยอย่างเซ็ง บอกให้ นี่นะพุ่มเล็กอย่างนี้ควรเช็คนะครับแต่มานาเราไม่พอผมก็เลยอีโก้ อีโก้อีทนะ <laughs> เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะ ชายคนนี้มัน
Anywhere.
ใช้ได้นะชายคนนี้
ได้เลย
อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมาเดือนนี้หรือมาเดือนหน้าเนาะ ในส่วนของ เจ เจ เค หรือจูสึไคเซ็นนะครับ อีกชื่อนึงก็คือ มาเวทผนึกมารนั่นแหละ อืม คร่าวๆประมาณนี้ ก็ส่วนตัวมองว่า ก็โอเคนะ ไม่แย่เท่าไหร่ ถือว่าใช้ได้เลย
ศัตรูเรดป่าเราแล้ว
ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ล็อกไปครับ เราไม่มีอะไรทำก็ล็อกไปนะ นี่นะ ไปเฉียงหน่อยนะครับ เขารู้ว่ายังไงเขาก็ต้อง Dragon Chat อยู่แล้วนะ อืม
Gotcha!
ประมาณนี้ ผมว่าชิลนะตาเนี่ย ครับ เรื่อยๆ นี่นะเขาพยายามจะโหนครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวดูช็อตนี้นะ ลาสมานะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลาสพยายามจะเอาลิสเราเนาะ แล้วก็ค้ำไว้ก่อนครับ
ได้เลย
ผมมี ulti นะ ผมกดกลางนะ ประมาณนี้ รู้สึกว่า carry เราจะเล่นคู่ combo เราได้ด้วยนะครับ เพราะว่าคนที่อยู่ในวงมันจะยืนนิ่งมากเลย เพราะมันกด skill หนีไม่ได้ มันมีโอกาสในการยืนนิ่งสูงมากครับ ถ้าเขาโดนวงสุดท้ายของเราหรือโดนวงแรกของอลิสก็เหนื่อยนะ แอบเหนื่อยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไงเราออกตัดเลือดแล้วนะครับตานี้นะ ในส่วนของ
I always take my friends with me.
บานี่ และไอเทมสำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือเวลาเราเล่นดีแลกต้องออกตลอดทุกครั้ง ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมรีมานา ไม่พอใช้ อืม
They need me!
ไม่มีรีมานาเหมือนผมจะ analyze yourself ตลอดเวลาที่ผมผมรอคนมานะครับ ผมก็เลยไม่ออก เนี่ยพอไม่มีคนมาก็เดินลงล่างเลยครับ
กำลังไป
ต้องแอบหน่อยนะ เล่นบอนดี้ต้องเหมือน assassin นิดนึง
ได้เลย
นี่นะอลิสเขากดหนึ่งเช็คพร้อมผมเลยนะครับ อันนี้ใช้ใช้ใจเช็คนี่เห็นนะ ออกแล้วใช้ใจเช็คประมาณนี้นะครับสำหรับเบนคือเขาเขาโล่เขาโล่ไม่ตันก็จริงอะแต่ผมว่าเขาเล่นเป็นไหม
Friends behind.
เชื่อผมแต่บางจังหวะเราต้องทิ้งอลิสนะครับ เพราะถ้าเราตายคู่มันไม่คุ้มนะ เดี๋ยวมันจะมีช็อตช็อตหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ล็อกขาไปครับ อันนี้ล็อกไม่อยู่นะ เพราะว่าเขากด Dragon Chat ในตอนที่ว่าเรากดล็อกเขาไปแล้วนะครับ มันก็เลยล็อกไม่อยู่เนาะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ลีลาเดินมาฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมตีตีตีปกติประมาณนี้ยีน่ามารับเรานะครับ อืม ก็พยายามเล่นไปครับ ผมว่าเดินง่ายตัวมันเดินง่ายอยู่นะ ยีน่าเดินไปลำนะครับ ผมรับไม่ได้นะ เลือดผมกลับมานามันกลางๆนะครับ แต่ก็เก็บคิวไปในส่วนของเอลสูหรือเปล่าเมื่อกี้ มองไม่ทัน เพราะผมพากแบบมาราธอนนะครับ ไม่มีหยุด อ่า เก็บคิวไปในส่วนของคีล่านะครับ คีล่าโกงอยู่นะ ใครบอกว่ามันไม่โกง อันนี้ผมพยายามที่จะทำให้คีปมัน เอ่อ analyze
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ในป้อมเลยนะครับ อืม ผมก็เลยแบบพยายามเล่นนะเมื่อกี้
My friends with me.
ล็อกขา แรงนะ carry โดนแรงมากครับ ผมมีมานานแล้วว่า
A new toy!
เนี่ยผมบอกแล้ว มันไม่พอจริงๆนะ
Time to go home.
Flash out on three.
นี่กดด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า
One.
ฉันจะไปเลนกลาง
ไป ก็ reset ก็เดินต่อเลยครับ เกมมันตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แต่ผมจะบอกให้มันสนุกมาก มันสนุกตอนที่ผมได้กด ulti คู่กับอลิสเนี่ยแหละ
We'll overwhelm them with our
เหมือนกับว่าเราแบบได้โซนทั้งคู่โอ้โหฮะบอกให้ของจริงเลย
spirit.
นี่นะเราก็เดินไปเติมเพื่อนนะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ล็อกขาไม่โดน ยังไง ตายไหม ตายอยู่ สวย เก็บคิวไปในส่วนของยีน่าครับ ผมผมเก็บเขาได้บอนนี่เก็บยีน่าได้ ประมาณนี้ ชิวนะว่าตานี้ก็
Get behind me.
พอเล่นได้ ไม่แย่เลย อืม ฮาด้วยตาได้บอย ฮามาก นี่นะคีร่าเขาพยายามจะเก็บให้นะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มีล็อกขานะ ฟิกเกอร์นะ ฟิกเกอร์ย่ำประจอม น่าจะช็อตนี้บ้างผมต้องทิ้งนางนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าช็อตไหนนะ เออน่าช็อตนี้แหละ เพราะผมเดินไปรับไม่ทันละ เขามันแรงมากนะ เอาอีก เดี๋ยวผมก็โดน เดี๋ยวผมก็โดนเหมือนกัน แต่ผมโดนตัวอื่น ผมโดน พี่มวย เล่นเรานะ เดี๋ยวมันจะมีช็อตที่ผมเก็บบูแหละ เดี๋ยวเด็กๆก็มา เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวช็อตเก็บบูอะฮา จริง นี่นะเราก็ล็อกขาไปนะครับ อันนี้เขา ulti ออกนะ โอเคจากที่เขากด ulti ไปเมื่อกี้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ว้าฮาตอนนี้ฮา ของจริง มีใครเล่น Monster Hunter ยัง วายอ่ะ มันสนุกนะ ผมดูเพื่อนผมเล่นอย่างมัน
I hate those who
อันนี้ผมกด warp แล้วก็กดรวมกลุ่มนะครับ
on the weak.
ให้เพื่อนมานะ ก็ยีน่าเขาโซนอยู่นะ แล้วก็เก็บไป เมื่อ Dark เริ่มตีเราเจ็บเราเริ่มเดินออกอลิสแทงให้เราแทนนะครับ ประมาณนี้ เก็บไปแล้วในส่วนของเรานะ ปล่อยบนนะครับ
Slayer ออกมาแล้ว
สวย เอลซูเก็บไปนะครับส่วนของ อา อี เนาะ
สองพร้อมแล้ว
ผมก็พยายามวางคิว skill หนึ่งเผื่อไว้ก่อนตลอดนะ เผื่อแบบ เรากดสองไปเลยแบบมันจะได้บึ้มไปเลยนะครับ อืม เผื่อแบบกดหนึ่งโดน เก็บได้ไง
Cramp my style.
อืม
Oh.
ประมาณนี้ แตกไหม สวยอยู่ ล็อกขาได้ ล็อกขาได้อยู่ สี่นะครับ จะจบไม่ได้ จบไม่ได้
โจมตีบ้านศัตรูเลย
อืม mana ผมน้อยเลยเนี่ย ข้อข้อเสียของการเล่น Bonnie แล้ว กด skill บ่อยๆครับ mana มันจะ มันไหลอะ สั้นๆ เดี๋ยวผมเริ่มจะไปออกรี mana แล้ว
Life is great now.
แล้ว mana เราน้อยมากครับ ผมกดได้แค่นั้นแหละ หมดชุดละ
Ready?
ประมาณนี้ โอ้โหจานอะไรเมื่อกี้ ล็อกขา ตัวผมจะเตกผมไปเละ เดี๋ยวคุณดูช็อตนี้นะ ผมไม่พิจารณานะอลิสเขาฮิวให้ผมนะครับ รู้สึกว่าสายลิงก์รู้สึกว่าจะได้รีในส่วนของรี mana ด้วยเนาะ แล้วก็เลือดนะ
skill item cooldown ได้เลย
โอ้ สำหรับใครที่เล่น roam สายลิงก์นะครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ส่วนตัวบอกว่าโอเคนะ ถ้าฝั่งตรงข้าม ซี ซี ไม่ค่อยเยอะนะครับ อืม แต่ตอนนี้ก็ กลางๆซีซี
I don't know the rules, but I just have to win, right?
กลางๆ ไม่ไม่แบบ ไอ้นี่ขนาดนั้นจะหนักสุดก็เป็นในส่วนของ
Easy peasy.
Last นะ ถ้าเขา combo air combo เราไป Analyze Yourself แน่นอน เราสวนเขาไม่ได้แน่ เดี๋ยวไม่มีช็อตนึง เร็วๆนั่นแหละ
แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย
เร็วๆเลย เจ้าของช่องจะคิดแล้ว นี่นี่ช็อตนี้
My toys might look shabby,
คุณสังเกตดีๆนะครับว่า mage ตอนนี้มันหิว
but they're
blue นะครับ
cutting edge technology.
กด ulti หมดแล้วนะ มันกด ulti หมดแล้วนะ ทุกคนดูช็อตนี้ ปกติผมต้องกด skill หนึ่งเช็คใช่ป่ะ ผมจะกด skill หนึ่งไอ้นี่ ผมเห็นล้านแล้วนะ แล้วผมก็โดน air combo เรียบร้อย blue ผม
ถอย
อย่างเศร้าอ่ะ ผมบอกให้ช็อตนี้อย่างฮาเลย แต่ป่าเราพยายามยื้อนะครับ เพราะว่าป่าเกิดมากนะ อืม
skill item cooldown อยู่
ป่าก็เก็บไปในส่วน ผมไม่แน่ใจว่าป่าเก็บหรือเปล่านะแต่เก็บ Legendary เป็นในส่วนของบิโลนะครับ คีร่าเก็บบิโลไปเนาะ
ป้องกัน อลิส
ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ Legendary เอลสูเก็บในส่วนของลาดไปนะครับ
เจ๋งแจ๋ว Dark Slayer ยังไม่เกิด
เขามี ulti หรือเขาใช้ใส่ผมเลยไง นี่ไง นายใช้ใส่เรา นายก็ต้องโดนเองบ้าง
Pew pew!
ผมซึมเลยตอนผมเล่นผมซึมเลย โห แม่งเอ้ย แล้วกด skill หนึ่งไม่ยอมเช็คพุ่มก่อน อย่างเศร้า คือ skill หนึ่ง Bonnie ครับ ถ้ามีคนอยู่ในพุ่ม จะเปิดการมองเห็น หรือถ้าเราวาง skill หนึ่งไว้ในพุ่ม แล้วเขาเดินมาตรง skill เรา ก็จะเปิดการมองเห็นเหมือนกันนะครับ
That was a glitch in the system.
ประมาณนี้ ตัวมันก็จะประมาณนี้แหละ มันก็สนุกนะ ส่วนตัวผมมองว่าตัวมันสนุกมากเลย
โจมตี Dark Slayer
อืม สำหรับใครที่ชอบเล่น mage สายจับขา อยากเปลี่ยน เอออยากเปลี่ยนอารมณ์แบบไม่อยากเล่นอเลเตอร์ ก็มาเล่น Bonnie ได้ครับ อืม เปลี่ยนอารมณ์ได้ ก็เดี๋ยวคุณดู ดาร์กตัวที่สองก็จะลาดเหมือนเดิม คุณฟังไม่ผิดหรอก ปล่อยล่างนะครับ แต่ยังไม่ปล่อยนะ ผมจะไม่ผิด รออีกสักพักนึงนะ ผมรอ เพื่อนมาให้ครบก่อน รอป่าก่อน หรือไม่แน่ใจ ถ้าใกล้ขึ้นบ้านน่าจะปล่อยมั้งเออนี่ผมปล่อยแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ป่าก็ใกล้ๆเกิดพอดี ก็ปล่อยไปก่อน กว่าดาร์กจะเดินมานะ พยายามโซนนะ ผมกดหนึ่งโซนรอไว้เลยนะ เออหนึ่งมันลากสุดระยะได้นะ ทุกคนเผื่อไม่รู้นะ เราได้เป็นในส่วนของ อืม นั่นแหละ
Defeated. An ally has been defeated.
คาเฟ่ไป
Legendary!
บางครั้งคำพูดมันก็ติดอยู่ในปาก พูดออกมาไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
ก็ขาวไปครับ เก็บคิวไปในส่วนของเอลสูเนาะ
That was a glitch in the system.
ตอนนี้เอลสูแรงนะ
Legendary!
เราพยายามยืนให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าตัวเล็กไม่อยู่เนาะ ตัวเล็กไม่อยู่ต้องช่วยเพื่อนสุดความสามารถนะ คือบอนนี่มันคล้ายๆ sup สองครับ แต่มันแรงนะ พอๆกับอลิสเลย อลิสก็เป็น sup
That was a glitch in the system.
ที่ late game หน่อย อืม แต่อลิสบิวของเวทคุ้มสุดนะ แนะนำก็คร่าวๆไปนี้กันนะครับ ในส่วนของบอนนี่นะ อืม ก็แพ้มาเยอะเลย ตอนนี้ก็ victory ไป แล้วเราหมุนจอได้ ผมหมุนจอได้นะเมื่อกี้ ผมอัดข้างล่างแล้วก็มาเสียงข้างบนนะครับ ตอนนี้ร้อนมากเลย นี่กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนึงนะ ประมาณสามโมงอ่ะ เอ้ย อืม ประมาณสามโมง สามโมงครึ่ง ร้อนมาก
นี่ของขวัญ
ก็เอ็ม พี ได้แก่คีร่านะครับ
เธอชอบมันไหม
ตอนนี้เขาค่อนข้างเล่นคมนะ แล้วฝั่งเราก็เป็นในส่วนของอลิส roam mid lane ก็เป็นในส่วนของบอนนี่นะครับ อืม เอลสุ carry แล้วก็ในส่วนของยีน่า offlane นะ offlane คนนี้ก็ยืนแข็งนะ ส่วนตัวบอกว่าโอเคนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้กันนะ
Call my name if you need help. Uh-huh, Bonnie!
บอนนี่ ก็ถ้าจำไม่ผิดมังงะตอนนี้ เอ่อ ตัวละครใหม่มาแล้วนะ ไอ้ไบรอนปะ รู้สึกว่าตี้ไบรอน ตี้แวนกับตี้บอนนี่นี่เขาไปเจอ ไปเจอ เอ่อ ตัวละครที่ชื่อว่าวิลโลนะ อืม ตามในเรื่องนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะเดินไปในเส้นทางไหนนะครับ สำหรับสี่ตัวละครนี้เนาะ สำหรับใครที่เป็นสายอ่านมังงะ หรือ เอ่อ ดูในส่วนของที่มันเป็นแอนิเมชันที่เป็นภาพเหมือนมังงะครับ อืม ก็จะ get อยู่ get feel อยู่เนาะ คร่าวๆมาแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเติมขั้นต่ำเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปดูให้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ จริงๆเติมขั้นต่ำผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็เติมสิบคูปองกันเนาะ เดี๋ยวผมกดหน้าเติมให้ดู หน้าเติมเนี่ย หน้าเติมคูปองมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ นี่นะ ขั้นต่ำเติมสิบปอง ส่วนใหญ่ก็เติมสิบปองกันแหละ อืม ผมว่าส่วนใหญ่นะ อืม คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ชอบกันแล้ว ด้วย
Say hello to my little friend.
ชอบกดแชร์กด subscribe จับเป็นแรงใจคนทำคลิปมากครับ <laughs> ชอบเสียงกันเลย ก็แล้วเจอกันเจเน่ปัตเตเน่อย่าลืมกันแล้วล่ะ กด sub นะบาย ก็สจวตผมจะพยายามเติมไม่ได้นะครับ ผมว่าผมจะเก็บสจวตผมชอบแมว <laughs> แต่บ้านผมเลี้ยงหมานะ ไงขัดแย้งกันนะ ขัดแย้งกัน จับไปดูรูป splash art ของนางครับปะ Sunflower Bunny